ปูนก็ปูน สวนก็จัดใช่ไหมพี่โน มันไม่เกี่ยวกับปูนโอ้โห
อันนี้มันสวนอาหารชัดๆ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
นี่ด้วยเคขนาดหน้าห้องน้ำยังสามารถจัด
คือมันดีตรงที่ปวดฉี่ก็เดินเข้าไปได้เลย
นี่ ให้รู้สมั่ง นี่ใช่ช่าง
อ๋อยาสีทองครับ
โอ้โห
สายพันธุ์ใหม่ครับสายพันธุ์ใหม่ครับ
เขากะจะไม่รอช่างสำราญอยู่แล้วนะ
ครับ
ดีนะมาทันได้ทำงานน่ะเป็นบุญของพี่กำภูเนี่ยไม่งั้นได้ลงมือเอง
โอ้โห
เป็นโชคเป็นโชค
เพื่อความสุขของพ่อแหวงพ่อแหวงบอกว่าหันมาแล้วให้มันให้มันสบายอารมณ์เอาลอยอะไรอ่ะลุงพร
เอ้า
ฮะ
ผ้าปู
อ๋อ
คุมฝน
แล้วมันล้างออกไหมอะลุง
ออกครับ
อ๋อ อันนี้เราเหยียบได้ใช่ไหมคะ
เหยียบครับเพื่อให้มันแน่นครับ
ได้เลยครับ
อ๋อเหยียบให้แน่น
เหยียบได้เลยครับเหยียบลงไปแน่นๆครับเหยียบลงไป
เขาลากเขาจะได้สัมผัสดินครับ
แล้วก็รดน้ำอีกโอ้2 วันเขียวปัด
ฮะ สวนอาหารชัดๆนะพี่นุ นี่มันสวนอาหารชัดๆ
เอ้าตรงนี้ยังไม่มีดินเลย นี่
นะครับ เดี๋ยวต้องเอาดินนู้นมาใส่ครับ
เอาไหมเดี๋ยวมาใส่เลย
โอ้โหเดี๋ยวไม่ได้ครับ
เอาเลยพี่กำภูไปเอามา
เดี๋ยวขนให้มันจะได้มันจะเป็นบ่ออยู่ตรงนั้นไม่ได้
ใช่เขาเป็นคน กามนิตหนุ่มใจร้อน
เอาแล้วพี่ลินไปไหนวะเนี่ย
ลงจัดไป
อยู่ในโรงงานครับ
เหรอ
แดดก็ไม่แดด งานด่วนงานด่วนค่ะงานด่วนค่ะ ก็เห็นไหมคะงานด่วน กะจะทำพรุ่งนี้เช้าไม่ทันจ้อย
ไม่ได้ แขกมา เอ้าตีออกเร็วแท้ลุงพรพรุ่งนี้เช้าก็ตีทัน
โอ้ยปูนมาตรฐานครับ
เดี๋ยวจะปูหญ้าแล้ว
ใช่ถ้า
เจ้าของงานใจร้อนครับ
มันธรรมดา
เอ้าพี่หลินอยู่เนี่ย
เขาเรียกงานด่วนเนาะ
อาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ
งานด่วน
เป็นไงพ่อ
ดอกไม้ไปตั้งไว้สองต้นสวยแล้วอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ ช่างสำราญ แค่วางเฉยๆก็สวยแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอมุมนึง เอามุมนี้กับมุมนู้น
เอาเร่งมือเข้ามืดแล้ว พรุ่งนี้เช้าจะได้ไม่ต้องทำใช่ไหม ทำ
เช้าไม่ได้
เอาทำตลอดแค่นั้น
ทำ
ท่านประธาน
ทำตลอดมันก็แล้วก็ต้องทำตลอด
ห่วย คนงาน เอาแบบใด
เข้าทางไหนอ่ะ
เอาเร็ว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  <laughs> โอ้โหเอ้ย โอ้ยแข็งแรง
โอ้โห
ได้ไปโจ้ไปไหน
นี่ไงทางนี้ไง
อันนี้
ทางนี้ ทางไหนทางไหน
โอ้ย
โอ้ไม่ศึกษาเส้นทางเลยเนี่ย GPS ก็มีทำไมไม่ดู
ต้องดูเส้นทางก่อนท่านแฟน
โอ้
เออ6 6 6 6 6หามา
ทุลักทุเลมาก
เอาแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้ว
ก็เดี๋ยวมี
ทีแรกก็นึกว่าจะจัดพรุ่งนี้เช้านะคะเขาไม่รอ เจ้าของงานใจร้อน
เออเคาะกันไกลเคาะกันไกลก่อน
แกมาทีหลังแกจะพูดที่
เอายกรถ
ทำเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้ยฮะมันไหวเนี่ย
มีปัญหาอะไรเคลียร์กับลุงพรเลยนะคะ ทำอยู่ อีก1 สัปดาห์นะคะมาเสร็จเอาวันศุกร์เนี่ยค่ะ ทางนู้นพี่
คุยกันไม่จบ
เคลียร์กันแล้วนะครับพี่น้อง
เคลียร์กันเอาเองดิ สวยงามเลยค่ะ โอ้คืนนี้เราจะได้ ฉลองกันเลยนะ
ฝนแม่งก็ไม่ตกก็อย่ายกโต๊ะไปทางนู้นหน่อยนะ
ยกโต๊ะอีกแล้วอ่ะ
ยกโต๊ะไปนั้นน่ะ
จะย้ายโต๊ะไปเหรอตา
ย้ายโต๊ะไปนู้นไปฝั่งนู้นน่ะจะดีกว่านี้อยู่
เฮ้ยมันดีนะพ่อเพราะว่ามันริมน้ำนะ
เออ
มันเป็นมุมริมน้ำอ่ะ
เออแล้ว
โอ้คนเองเลยแบบนี้ ต้นหลิว
หลิวครับ
เอาไม่อยู่ในกระถางเหรอลงเอาลงดินเหรอ
เดี๋ยวเอาดินใส่ครับ ถ้าอยู่ในกระถางต้องรดน้ำทุกวันครับ
ทำนะ
นะ
ต้องให้ลูกเคย
โบกโบกโบก
เอาลงตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
ก๊อกให้ก่อนนะ
เฮ้ยลงบนปูนเลยเหรอไม่เอาลงนู้นนะ
ทำแล้ว
เอาต้อง
อย่าเถียงนี่ครับอย่าเถียงนี่ครับ
เขาจะปลูกหลิว
ก๊อกอยู่ใกล้ๆเหรอ
ถอยหน่อยครับถอยหน่อยถอยถอยเอาลง
ยังไงครับ
เนี่ยเชื่อฟังคำสั่งกันดี
เปื้อนกระเบื้องเขาแน่
เดี๋ยวล้างได้ครับอย่าลากครับเดี๋ยวก็เบื้องลายครับ
นั่นน่ะสิ
แน่
อย่าให้โดนกระเบี้ยง ลุงพรนะ
อืม
อุตส่าห์ทนุถนอมรู้
เออ
ช่างสวนช่างจัดสวนนี่ใช้ไม่ได้เลย
เลอะเทอะหมดแล้ว
ไม่ทนุถนอมสิ
เลอะเทอะไปหมด เราอุตส่าห์ทนุถนอมอย่างดี
เร็วจัง
ยังสำราญพอหรือยังดิน
นู่นอีกนู่น
อีก10 คัน <laughs> แล้วเดินได้ยังอะลุงเนี่ย
เดินได้ครับ
แข็งเซ็ตตัวเร็วเนาะ
ยังอย่าเพิ่งไปเดินอย่าเพิ่ง
คุณรับ 20 กิโลเอง
เออ ปาดคือสิพ่อป่ะนี่ใส่หลายปานนี่ มันแย่กันหลายปานนี้มันจะพอเหรอ มันต้องอัดแน่นขนาดนี้เลยเหรอลุง
ใช่ครับ
ไม่ได้
อย่าหอบนะ
เป้าหมายวิ่งต้องวิ่งพุ่งชน
อะไร <laughs> เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน
ใช่ โอ้โหชี้มืออย่างเดียวเลยเดี๋ยวมือกุดนะ
อย่าพลิกดินนะเฮ้ย
ใช้บอส พี่สำราญจะเงินเดือนไม่ขึ้นนะ
ไม่เป็นไรครับ
บางอาจใช้บอส
เพราะว่า
ไม่เป็นไร เอาไปกระแทกหญ้าที่ล้อรถเนี่ย
ชี้มืออย่างเดียวเลย
น่าเอ็นดูเนาะ เกะกะไหมอะตรงนั้น จะเกะกะไหม
อะไรครับ
จะเอามุมนั้นเลยเหรอ
มันก็สองมุม เอาตรงนี้อีกคันนึงครับดิน
เหรอตรงนี้เหรอ
ครับพอจะเอาไม้ลงครับ
อ๋อพี่โน้ตจะกางร่มไง
ออกด่านไป เอาต้นไม้ลง
เป็นไง พ่อยังไม่หนีเลยดูดิ
ขอสนเหยินมีสนเหยิน
อ้าวฝนก็ได้เนาะจะให้แล้วก่อนก็ไม่ได้เนาะ
เขากลัวต้นไม้เหี่ยวไง เดินได้แล้วเหรอถนนน่ะ
ได้แล้วค่ะแน่นแล้ว งานด่วนงานด่วนงานด่วนด่วนจีด่วนจี ไปเลย
ผมมาวัดจันทร์พุธ
ให้พี่กำภูทำไมที่นี่ชอบทำงานเร่งอะคะ
ก็
มันจะเสร็จภายในวันเดียวเลยนะเนี่ย
ครับก็มาเร่งเล่นอย่างนี้เร่งอย่างนี้ดีครับ
มัน ตั้งแต่ช็อปแล้วช็อปก็เร่งวันสองวัน
ทุกอย่าง มันต้องมี speed บ้าง แมนบอกพ่อใหญ่แหวง
โอ้ยเขาจะมายืนถ่ายรูปตรงนี้แล้วคนจะเยี่ยวมันจะเยี่ยวได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าเข้าไปเยี่ยวสิคนมาถ่ายรูปอ่ะ
เอา โอ้โหฝนน่ะดีแล้ว
ฝนหนักแล้ว
ไม่เคยบอก
ทำต่อไป
สมัยเด็กเราก็ทำงานตากฝนเนี่ยไม่ร้อนดี
ทำกันมืดค่ำเลยนะ
อยู่นี่ทำเลย
งานไม่ด่วนเลยนะช่างนะ ฝนตกมืดขนาดไหนก็ไม่หยุด
อยู่ไม่ได้ดิ
ที่สุดแล้ว
เครื่องติดแล้วอ่ะ
เครื่องฟิต
ไม่เราเริ่มต้องรดน้ำครับ
หาติดง่าย
รุ่นนี้เครื่องฟิต ลูกเขยลุงแหวงนี่
แต่ว่า
ถ้าดับแล้วดับเลยเนี่ย
ที่
โอ้ยสงสารช่างจังเลย
ทัวร์ไว้นี่ไหมพี่ลาน ทัวร์ลงบอไว้ในกระถางเลยไหมทัวร์
โหฝนตกหนักเลย
เนี่ยอย่างนี้แหละ
อ้าว พ่อตา สงสารลูกเขยไหมเนี่ยทำงานตากฝน
สงสารแล้วเนี่ยบอกแล้วสามครั้งแล้วเนี่ยครั้งที่สามแล้วนะเนี่ย
บอกว่า ไง
บอกว่าให้เลิก
ให้เลิก
ให้เลิกทำก่อน
ทำ ทำไมอะตา
มันฝนตกไงมันเปียก มันไม่ค่อยดีอ่ะ
เสร็จแล้วโอเค
เดี๋ยวจะเป็นไข้นะ
พรุ่งนี้ห้ามลานะห้ามป่วย <laughs> อ๋อต้องไปอาบน้ำนะ โอ้ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะ
โอ้ยไม่ต้องลงเลย
เนาะ
สวย
ลงมาพอดีเลย
นี่เจ้า เขียวแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้เช้าเขียวเลยเหรอ
เขียวขึ้นเลยเนี่ย
แล้วเพราะว่ามันจากเหลืองๆมันจะเป็นยังไง
เขียวขึ้นเขียวขึ้น หญ้าไม่ตายหรอก
เอายาฉีดยังไม่ตายเลยนะ แรมแรมแร
วาร์ป
ม
เปิดวาร์ป
<laughs> ไม่ถ่ายคนถ่ายทางเดินดีกว่า
เปิดวาร์ป
โอ
ดุดดัง้
ย
เนรมิต ดุดดังเนรมิต ก็ขอบคุณนะครับทีมช่างของเรานะฮะช่างสำราญช่างสำรินช่างสมพรช่างแสวง ช่างอนุมานนะครับ นะฮะผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับทุกๆคนนะฮะ
อ่า
ครับผม เป็นไงครับก็เลี่ยมเล่เล่ไรครับ
โอ้ยเดี๋ยว
งานด่วนบอกให้ งานด่วนขอให้บอกใช่ไหมช่างสำริน
งานเร่งงานด่วนเขาให้บอก
เปลือกมากยักนะฮะ
โอ้ไม่ต้องรดน้ำเลย
มันต้องปูตอนที่ฝนตกเพราะฉะนั้นเราก็ตกลงกับเทวดาไว้ว่าช่วงนี้เราจะปูหญ้า ก็ขอให้เทลงมา
โอ้ยเข้าห้องก่อนเด้อ
เทลงมาจริง เทลงมาจริงๆนะครับ
โอเค นี่นะคะเป็นทางที่เดินขึ้นมาได้รถ
ต้นไม้ค่อยเด้อ ต้นอ้อยค่อย
เดี๋ยวให้ดูทางเข้านะคะ ก็ FC จอดรถตรงนี้ปุ๊บก็ เดินขึ้นมาตรงนี้เลย
เข้าห้องน้ำก่อนเลย อุ้ย ยังมีดินอยู่นะ
เก็บสายยางหน่อยจ้า
ขอล้างดินก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้อ
ต้องใช้อีกใช่ไหม
งใช้ ล้างดินหน่อยดินเยอะมาก งานทุกอย่างก็สำเร็จได้ด้วยความ
สามัคคีคือพังค่ะ
นะครับถ้าไม่
งานใดๆทำคนเดียวไม่ได้ใช่ไหม
ในโลก ไม่พังครับสามัคคีคือพลังครับ วุ่นวายกับล้าง
รองเท้ามันก็โดนฝุ่นเนาะ
เฮ้ย
ตกทั้งคืน ตื่นขึ้นมาก็เจอนี่เลยค่ะ รุ้งกินน้ำเลย โอ้โห ตะแวง
อืม
คุณตาเห็นไหม รุ้งกินน้ำอย่างงาม
หมอนี่แหละมาทวงกับเจ้า มาบอกพอมาบอกพี่โจดู
แล้วเวลาเห็นเราต้องทำไง
เขาว่าไอ้ซี่ว่าขอถอดแก้โบราณว่า
ชี้ ไม่เอามือชี้
เออ
<laughs>
ว่าแม่นหรอกเนาะ ก็บอกไป
เออ เอา
มุมนี้ ภาพมุมนี้สวย
ไปดูอะไร
ลุงกินน้ำไง เนี่ยดูผม
ใครๆก็มายืนอยู่มุมนี้นะ
เนี่ยดูสิพอผมถ่ายเป็นวงเห็นป่ะมันเป็นวงสวยไหมล่ะ นี่คุณต้องไปถ่ายมุมนู้น
เหรอ
คือเป็นช่างภาพก็หามุมสวยนิดนึงนี่
โอ้โหสวยจริง
ไปนู้น
โอ้ยสวย
ด้านข้างด้านข้าง
โอ้ยสวยมาก
นู่นน่ะ
สวยเนาะ
เห็นไหม
สวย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 
แปลกไหมตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอภาพมงคล
แล้วเป็นอะไรที่แบบกว้างมากเลยอ่ะใหญ่มาก
ใหญ่
เดี๋ยวให้ดูนะ
ใหญ่โตมาก
เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวต้องถอยอีกนิดนึง ถอยแล้วบังหลังคา นี่ นี่ รุ้งกินน้ำนะคะออกมาจากห้องน้ำเนี่ยค่ะ เหมือนต้อนรับเลยนะเนี่ยห้องน้ำใหม่ วันนี้ ฝนตก
ชุ่มฉ่ำครับเป็นน้ำมนต์ครับ
ชุ่มช่ำเชอะแฉะเจาะแจ๊ะ ระวังลื่นนะจ๊ะ
บรรยากาศนี่แหละใครๆก็
ทวินหา
แนะนำให้ใส่ชุดว่ายน้ำมาเลยนะฮะ
หลบหน่อยพระเอกมา
แล้วพระเอกได้ยินไหมเขาเรียกเมื่อกี้พระเอกอะ
ไปไหน
เมียเรียกตะโกนทำไมแรกได้ยินป่ะ
ถ้าเมียเรียกต้องไหว
เอ้า ถึงการเลี้ยวรถกลับเลยเหรออ๋อนะ
รู้แล้วครับพอดี
ได้รับออเดอร์แล้ว
ได้รับ บอกว่าเขาไปเอาที่นู้นเหมือนกัน
เอา ยังไงพี่ลินไม่ลงตัว
ไปหกเข็นคืนมันไม่ไป
อ๋อเหรออ๋อมันมีเทคนิค
ต้องใช่
บ้าตายคน
อ่ะมีต่อแถวเหรอต่อแถวฟังเพลงเหรอ
ไปอะไรเขาซื้อมานะ
ก็ใช้รวม
ไม่ใช่ถามตัวยัง
ทำแล้วไง
ห้องน้ำเปิดใช้แล้วนะคะ
คนหนึ่งขีดคนหนึ่ง แกก็วัดสิ แกก็วัดสิ วัดสายตาไง
นี่มัน
อันละป้าย
มาทั้งบ้านเลยนะติดป้ายห้องน้ำนี่มาทั้งบ้านเลย 4 คนเลย
บอ คุณนายละทำความสะอาดอยู่นั่นเดี๋ยวคอยไปเหยียบแม่ น้ำเบิดถังพอดีคุณนาย เพียทั้งเพียมีขีดดินเจ้าไปขีดยังทั้งคุณ
เอากระชีดเบิดล่ะเนาะ
เขากีดาซะเนาะผ่านต้นไม้เขาไปนะ
เนี่ย เอ้ย
ไอ้สิมาด่ากูเด้อ
อันนี้วันเกิด วันนี้จะไม่ด่าใคร
เอาป้าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
68วันเนี้ย
โอ้
ไม่
โอ้64
โห68โอ้จำอายุตัวเองมาได้เนาะ
โอ้ตายแล้วตายแล้วสงสัยหัวจะออก68 แล้วบาดนี้
นู่นไปนู่นน่ะไปนู่น พอแล้วทางเนี้ยน้ำเข้ามาแล้ว
อาจารย์ใจเย็นมันยังไม่ถึง ก็มาทำความสะอาดก่อนเนี่ย เอาก็อย่างนี้แหละเดินผ่านตรงไหนมันสกปรกก็ทำก่อนข้าวเหนียวพันมีคนมาดอกโอ้ยเนาะ เอา
เขาเป็นคนนายสะอาด
พอเป็นหนึ่งข้าวก่อน
ทางนู้นปิดน้ำ
ปากข้านี่ก็ได้
น้ำหมดถัง
เขาชอบเล่นน้ำวิรัตที่บ้านในกรุงเทพนะค่าไฟ
นะ เออ
4,000 เพราะยายพาเปิดทุกเช้าเนี่ย
มันไม่ใช่แค่น้ำใช่ไหมมันปั๊มน้ำด้วยใช่ไหม
ชอบเล่นน้ำ
ลุงพรบอกว่าทนไม่ได้ฉีดน้ำเล่นเนี่ย
ทนไม่ได้เดี๋ยวน้ำหมดถัง
<laughs> ลุงพรปิดเลยเก็บสายยางล็อกกุญแจ ไม่ให้ป้าพาเจอสายยางเด็ดขาด
โน่นไปเล่นในห้องน้ำอีกแล้ว
<laughs> บอก ชอบเล่นน้ำ
<laughs>
ไม่ใช่ คนนี้ยังไม่ได้ล้างโอ้มึงก็ได้
สงสัยชอบน้ำจริงเลย ไปแล้วในห้องน้ำไปฉีดน้ำ
ก็ปิดวาล์วเลย
ฮะ
ชอบเล่นน้ำ
มีหน้าที่ไม่ไปเลยไม่มีข้าว
เออข้าวเหนียวยังไม่ถึงไหนเลย
ไม่ไปยุ่งเลย
หมูกรอบไป2 ถังแล้วเนี่ยเออข้าวเหนียวยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยข้าวเหนียวยังอยู่นี่อยู่เลย
ไปทำมันเร่งด่วนก่อนทีเก๊ อันนี้เขียว
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีดี KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมาออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝนเปรียบดังจิตใจของคนซื่อสัตย์